สวัสดี ชุมพร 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 อยากไปเที่ยวชุมพร ไปนอนนับดาว หาดทรายขาวจัง ไปดำน้ำดูปะการัง อยากไปเที่ยวเขามัสซีไปดูวิวดีๆแล้วลงมาชิม ผลไม้อร่อยดีทั้งเงาะทุเรียน มังคุดลองกองแล้วก็ต้องลองกล้วยเล็บมือนาง ชุมพร อยากไปไหว้กรมหลวงชุมพร ไปขอพรให้สุขใจ มีโอกาสแล้วต้องไป ไปเที่ยวชุมพร
พบกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่ชุมพร